ครับตามต่อกันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกนะครับโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกท่านเดินทางไปติดตามสถานการณ์ชายแดนและตรวจเยี่ยมกำลังพลกองกำลังนเรศวรณกองบัญชาการกองกำลังนเรศวรค่ายวชิรปราการจังหวัดตากครับโดยพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรบรรยายสรุปสถานการณ์และผลการปฏิบัติงานที่สำคัญคือการสนับสนุนมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาชาวต่างชาติถูกชักชวนไปทำงานผิดกฎหมายในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่ผ่านมาครับประสานงานการส่งกลับชาวต่างชาติไปแล้ว เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ คนทั้งหมด ยี่สิบแปด สัญชาติครับและยังมีมาตรการป้องกันสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ตามแนวชายแดนด้วยอันนี้ก็ตามคำสั่งป้องกันและแก้ไขยาเสพติดประจำปีของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพบกและในบทบาทของส่วนสกัดกั้นเนี่ยภายใต้การอำนวยการประสานงานของหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือนบยสสามสิบห้านะครับพร้อมทั้งขับเคลื่อนผ่านกลไกศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับผู้บัญชาการทหารบกท่านขอบคุณกำลังพลกองกำลังนเรศวรที่ปฏิบัติงานบริเวณแนวชายแดนจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอนที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่นเสียสละขอให้กำลังพลทุกนายครับช่วยการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติและรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของประเทศชาติครับ